เร็ว
เห็นป่ะ
ไม่รู้
อ่าชิบหายแล้ว
เอ้ยกูเห็นปลาอยู่อะ
ถ้ากูหลุนช่อง เหี้ย
ไอ้เหี้ยดองหน้ากูด้วย
ห้าโลเลยนะ
ห้าโลเหี้ยอะไรอะ โอ้ เหี้ยไอ้อ่อนใช่ไหมมึงวัดอ่อน
ข้าสั้นเลยข้าสั้นเลยข้าสั้นเลย นานๆโดนทีไอ้เหี้ย ถ่ายไว้ถ่ายไว้
กูใช่อยู่
กูลืม
ยิ้มงอหน้ากลมเชิงงามช่องตาหัวสาวบางโพนี่ก็จริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้คำบอกคำชื่นคนได้ใส่ไปทุกสิ่ง ลูกสองเสียงหน้าตางามยิ่งยิ่งระเบียบจะสาวบางโพ ว่าจะบอกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่ก็จริง สาวบางโพนี่ก็จริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
เอายกไปแล้ว